ตอนนั้นตอนนี้เร็วเป็นหนูค่ะ
ไม่ใช่แป้งโดเปียโน <laughs> ของเล่นชิ้นใหม่นะน้องณนนท์ให้น้องกวินมา ไหนมันเล่นยังไงครับ เอ้ามีเสียงหมาด้วยเหรอเปียโนนี้ไหนไหนไหน อ๋อ แมวร้องด้วย ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้มีอะไรลูกอ๋อฝั่งนี้เป็นเสียงสัตว์นะ โอ้มีไฟด้วย อันนี้อะไรครับ อ๋อเป็นกลอง เนอะมีไฟด้วยฝั่งนี้ก็มีไฟมี A B C เอ้าแมวที่ไหนมาร้องเนี่ย <laughs> เอ้าลูกหมาที่ไหนเนี่ย <laughs> อ๋อเสียงเป็ดด้วย ไอ้ยะไอ้ละไอ้ละนักเปียโนระดับตำนานนะ
กดอีกกดอีก กดอีก
อ้าว เอ้า เอ้ามีสัตว์เสียงสัตว์แทรกเปียโนมาเหรอ
กดเรื่องใหม่ไหม
เออเอากดตัว A ที่ลูกตัว A สีแดง
สีแดงอะข้างบน
เอาเอาโอ้ยเต้นได้ด้วยมีเพลงเต้นด้วย B ไอ้ยะไอ้ยะ
ลากเสียง
อ๋อ C เอ้าแมวร้องอีกแล้ว <laughs> เอ้าใครเลี้ยงเป็ดเนี่ยน้องกวินเลี้ยงเป็ดด้วยเหรอ <laughs> อ้าวเลยนักเปียโนเริ่ม อ๋อทดลองก่อนเหรอโอ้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  ตบด้วย ตบท้ายด้วยเสียงแมวเหรอครับ อ่ะอ่ะไอ้ละไอ้ละไอ้อะหัดตีกลอง ปุ่มอะไรลูกอันนั้นปุ่มอะไร
ปิดเปิด
มีเปิด
อ๋อปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่เป็นแนว
กดตัวนู้นกดตัวนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่กดอีก
ทำมือแบบนี้นี่ทำมือเหมือนเล่นเปียโน กดลงไป
กดลงเลย
เห็นไหมไอ้ล่ะ ไอ้ละไอ้ละไอ้ละนักเปียโนระดับตำนานของเรา
กดไปกดไป กดตัวนี้กดอย่างเดียวกดเฉพาะตรงนี้ กดทั้งหมดอ่ะใส่มืออย่างเงี้ย
<laughs> ไอ้ละไอ้ละ
นี่เป็นดาวเทียม
ครับ อ่าเออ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  เอาเอา เอานักเปียโนเล่นยังไงครับ โอ้เริ่มแล้วครับ นักเปียโนระดับตำนาน
ไปไหนไป
โอ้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  เอา กดทีละตัวเอาเต้นโอ้ยะเอาละเอาละ นักดนตรีก็เต้นไปตามเสียงเพลงแล้วครับ <laughs> โอ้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  เอาเอา ได้ละ วางมือวางมือลงนั่งนั่ง เออทับนิ้ววางมือเออเออเรามืออาชีพมือเราต้องอยู่ตรงไหนมืออาชีพ <laughs> ตั้งใจนะตั้งใจมากดูจากปากก็รู้ <laughs> สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ว้าว ของเล่นชิ้นใหม่นะ เอ้า เอ้าเอ้า เต้นยังไงเต้นยังไงนักดนตรีเอาวางลงแล้วก็เต้นดิลูก วางให้เพื่อนๆดูด้วย เอากด ตัวเอนี่ <laughs> เสียงอะไรครับ เสียงอะไร อ่ะอีกแล้ว เสียงไม้อีกแล้ว อ้าววินเลี้ยงเป็ดไว้เหรอครับบายมีเป็ดด้วย ว้ายเลี้ยงสัตว์หลายชนิดจังบ้านเนี่ย <laughs> มาเริ่มเลยว้าว เอ้านักดนตรีไปเต้นซะแล้ว <laughs> โอ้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  ปล่อยร่างกายไปตามอารมณ์ <laughs> เออ ว่าปะ ว่าว่าเออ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 
เนี่ย
เอ้าตบท้ายด้วยเสียงสัตว์อีกแล้ว ว้า สนุกเนาะอันนี้มีหลายเสียงดี ว้าว ว้าวเล่นสนุกมากนะ คีย์บอร์ดอันนี้ว้ายมีเสียงด้วย ว้า ฮะมีรถอะไรมาด้วยน้องกวิน
รถตัวจับรถน้ำมันอะไรรถจับรถเติมมือ
ว้าว รถโม่ปูนไดโนเสาร์เป็นรูปไดโนเสาร์รถน้ำมันด้วย น่ารักจัง ฮะ
อ่า
สนุกไหมครับคีย์บอร์ดอันนี้
เจ็บ
เจ็บเหรอสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกนะเพื่อนๆไปซื้อมาเล่นกันได้นะ มีเสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงสัตว์เยอะเลย ว้าย <laughs> ค่ะ น้องกวินลาไปก่อนนะเพื่อนๆบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องกวินด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า